สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักสามเศร้านะคะ ของชาวธาตุน้ำนะ ชาวธาตุน้ำคือชาวราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะอ่าเรามาดูกันว่าชาวธาตุน้ำที่อยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะ จะมีสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนาะ อ่ามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำก่อนค่ะ สามเหรียญนะคะ Justice อืม จริงๆแล้วคุณตัดใจจากเขาไม่ได้หรอก คุณยังให้โอกาสเขาอยู่ แล้วก็เอ่ออยากจะให้เขานะชัดเจน ตัดใจตัดสินใจมาเลยว่า จะยังไงเนาะ คุณไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ คุณอยากให้เขาตัดจบเคลียร์ให้ขาดค่ะ The Tower อ่ะ Queen of Swords The Tower นะคะ เก้าดาบ ห้าดาบ อ่า ก็ระวังมีปัญหามีประเด็นกันเนาะ อาจจะแบบคุยกันไปคุยกันมาแล้วกลายเป็นใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ ในตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ จะกลายเป็นเรื่องบานปลายได้ค่ะ ห้าไม้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้ก็คือสถานการณ์พร้อมที่จะ เขาเรียกอะไร มี พร้อมที่จะกลายเป็นเรื่อง กลายเป็น เอ่อ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆค่ะ ห้าไม้นะคะ แล้วก็สองไม้ อ่า ตามมาด้วย Nine of Wands ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าเนาะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมันยังคงพัวพันอยู่ใน เอ่อ ความสัมพันธ์แบบ third party ค่ะ ในตรงนี้ค่ะ คุณอยากให้เขาเคลียร์ให้ขาดตัดให้จบจากกับใครอีกคนนึงเนาะ เพื่อไม่อยากให้เป็นปัญหาให้คาราคาซังกันอย่างนี้แล้วอะ แต่มันจะกลายเป็นคุยไปคุยมาแล้วก็จะมีการทะเลาะกันเกิดขึ้นอะค่ะ อืม ในตรงนี้ก็เหมือนกับทำใจไม่ถูกเหมือนกันเนาะ เพราะว่ายังไงเราก็ยังรักเขาอยู่อะ อยากที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมกันมากกว่า ไม่อยากที่จะ เอ่อ move on ไม่อยากที่จะตัดจบจากกันเนาะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่าค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นเรื่องเป็นราวกันได้ง่ายมากๆในตรงนี้ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าตัดกันไม่ขาดหรอก เดี๋ยวก็คุยกัน เหมือนเวลาที่ เอ่อ อารมณ์มันเหนือเหตุผลแล้ว อยู่เหนือเหตุผลเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อนั้นมันจะกลายเป็นประเด็นกันได้ง่ายๆ ง่ายมากๆ แล้วก็อาจจะลุกลามบานปลายใหญ่โตเป็นปัญหาใหญ่ได้นะคะ ยังไงก็ เอ่อ ใช้เหตุผลในการคุยแล้วกัน เพราะว่ายังไงแล้ว ชาวธาตุน้ำอะค่ะ ยังไม่สามารถที่จะตัดเขาได้เนาะ ยังไงยังรักยังต้องการเขาอยู่ก็คงต้องค่อยๆประคับประคองกันไป คอยอารมณ์อร่วยกันไปค่ะ แม้กระทั่งว่าอาจจะเป็น เอ่อ เขานี่แหละเป็นคนผิด เขานี่แหละเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้ามา มันทำให้เกิดความวุ่นวาย แต่พอสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ พอคุณเลือกที่จะมีเขาอยู่ คุณเลือกที่จะให้โอกาสเขาอะ คุณก็ต้อง เอ่อ เลือกที่จะ เขาเรียกอะไร เหมือนกับว่าประสาน รอยร้าว แล้วก็เลือกที่จะเคลียร์ใจ เลือกที่จะให้โอกาสเขาในตรงนี้ค่ะ ก็ต้องเหมือนใช้เวลาเนาะ อืม ยังไงแล้วในเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องที่จะมีประเด็นกันได้ง่ายมากๆ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ The Fool ค่ะ หกไม้ The Lover The Star ค่ะ อ่า ก็บอกเลยนะคะว่าในตรงนี้เขาก็ตัดคุณไม่ขาดเหมือนกันนะ อืม ในหลายๆคู่ที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเคลียร์ใจ เดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะในตรงนี้ เพราะว่ายังไงแล้ว เขาต้องการที่จะปรับตัวมากกว่า แต่ก็บอกเลยว่ามันก็รู้สึกว่า เขารู้สึกว่ามันเป็นแบบอุปสรรคปัญหาใหญ่เหมือนกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ แต่ถามว่าเขารู้ตัวไหมว่าเขาผิด เขาก็รู้ตัวนะ อืม แต่ก็เหมือนกับจัดการปัญหาไม่ได้ ยุ่งเหยิงไปหมดอะค่ะในตรงนี้ Temperance นะ ยังอยากที่จะประคับความ เอ่อ ประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ค่ะ อืม เจ็ดเหรียญ หกเหรียญ ในหลายๆครั้งที่เวลามีปัญหามีประเด็นกันเนาะ เขาก็อยากตัดจบ เขาก็เหมือนกับใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาเหมือนกันนะคะในตรงนี้นะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็ตัดใจไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ เพจ Page of Pentacles นะ ยังมีใจให้กับคุณอยู่อ่ะ มันก็ตัดคุณไม่ได้ เขาก็ตัดคุณไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็หกเหรียญก็เหมือนอยากขอโอกาสคุณอยู่อะค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าในหลายๆคู่ที่กำลังมีปัญหากำลังมีประเด็นกัน หรือว่าพอมีเรื่องให้โกรธกันงอนให้กัน อย่างที่มิกาบอกไปนะว่ามันมีพลังงานที่จะทะเลาะกันอยู่ในช่วงเดือนเนี้ย เดี๋ยวยังไงเราบอกเลยว่าโกรธกันไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดี return นะ เพราะในตรงนี้มันเป็นความผูกพันระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ที่มันเหมือนกับสะสมกันมานาน แล้วก็เหมือนกับ เอ่อ ความรักความผูกพันที่คุณมีให้กันอะมันยังไม่ได้หายไป ยังไม่ได้หมดไป เขาไม่ได้หมดใจไง แต่เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นความพลาดความผิดของเขาอะที่มันทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น แต่สุดท้ายแล้วเขายังต้องการคุณอยู่ เขายังอยากประคับประคองความสัมพันธ์อยู่ อืม เหมือนกับ อาจจะมีการ เอ่อ ห่างกันไป เงียบกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็วนกลับมาค่ะ ตัดคุณไม่ได้ในตรงนี้ เพราะว่ายังไงแล้วใจเขายังมีคุณอยู่ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะตัดใจจากเขาได้ไหมเอ่ย เดท พยายามเข้มแข็งนะคะ พยายามทำอยู่หลายครั้ง พยายามตัดอยู่หลายครั้งนะ The Moon แต่มันเหมือนไม่สำเร็จอ่ะ มันหนัก มันเหนื่อย มันเครียด มันท้อ แล้วก็มันเจ็บปวดมากกว่าในตรงนี้ค่ะ สิบดาบขึ้นมาเนาะ มันเป็นการกดดันตัวเองอ่ะ พยายามแล้วแต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ รักแต่ว่ามัน มันรักด้วยความเจ็บปวดอ่ะ อืม มันเหมือนกับว่าก็ทุกข์ใจเครียดเสียใจอยู่ค่ะคิดเยอะคิดมากเนาะ หาทางออกให้กับความสัมพันธ์ค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าคุณก็ ตัดใจจากเขาไม่ได้ยังรักเขาอยู่นะ อืม ก็ตัดไม่ได้หรอกค่ะในนี้ อาจจะเหมือนพูดไปประชดประชันกันไป แต่สุดท้ายแล้วอ่ะก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ยังรักเขาอยู่ มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นจากความสัมพันธ์นี้ไหมเอ่ยอ่ะ The Empress สิบเหรียญ Eight of Cups อืม มันเหมือนกับว่า พอสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาไม่ไปไง เขายังวนเวียนอยู่ในความสัมพันธ์อะเขายังอยู่วนเวียนอยู่ข้างๆคุณแบบเนี้ย มันก็ทำให้คุณใจอ่อนทำให้คุณไม่สามารถที่จะ เอ่อหลุดพ้นหรือว่าก้าวพาตัวเองก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมัน ยังรักกันอยู่อะ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาอย่างหนึ่ง มันเป็นประเด็นหนึ่งที่เอ่อ เกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เกิดปัญหากันนะคะ แล้วมันเหมือนต้องมาหาทางแก้ไขเนาะในตรงเนี้ย ถ้ายังรักกันอยู่มันคงต้องคุยกันเนาะ ต้องแบบมองว่าอะไรที่มันเป็นข้อผิดพลาดอะไรที่มันเป็นจุดบกพร่อง แล้วก็เอ่อเหมือนคุยกันเคลียร์ใจกัน แล้วก็ลองปรับกันดูค่ะ เพราะว่ายังไงแล้วคุณทั้งคู่อ่ะด้วยใจแล้วยังมีให้กันอยู่ยังไม่ได้ตัดกันหรอกค่ะ ในตรงนี้เนาะ The Hermit ค่ะเก้าถ้วยแล้วก็ Wheel of Fortune ต้องใช้ระยะเวลาเนาะแต่ระยะเวลาเนี้ย เป็นอะไรที่เลือกที่จะปรับความสัมพันธ์กันมากกว่าไม่ได้ตัดหรอกเนาะยังตัดกันไม่ขาด The Hermit มันเป็นความผูกพันที่ <coughs> มันยังแบบไปได้เรื่อยๆ เพียงแต่ว่าในระหว่างทางมันอาจจะต้องคอยปรับคอยจูนกันอยู่ในตรงนี้ค่ะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เนาะมันก็เลยทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นได้ง่ายมากทำให้แบบเป็นพลังดึงดูดอ๋อคนอื่นๆที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนอะต้องใช้เวลานะ ต้องใช้เวลาในการจัดการปัญหานี้ต้องใช้เวลาในการเอ่อ ก็เลยช่วยกันเคลียร์ช่วยกันแก้กับปัญหานี้ค่ะ อืม ก็ถือว่าหนักเหนื่อยพอสมควรเนาะสำหรับชาวธาตุน้ำค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ ห้าไม้นะคะ เจ็ดไม้ King of Wands Eight of Pentacles มันก็ยังคงมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาให้ปวดหัวให้แก้ไขกันอยู่อะค่ะ The Chariot เนอะ King of Cups The Hanged Man ยังคงมีเรื่องให้กลุ้มใจค่ะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ ยิ่งเป็นคนคิดเยอะคิดมากด้วยสไตล์ชาวธาตุน้ำแล้วค่ะ คิดทุกอย่างคิดทุกเหตุการณ์เนาะเก็บไปคิดไปเครียดค่ะ ในตรงนี้ให้ระมัดระวังเนาะเดี๋ยวจะเป็นโรคเครียดนะคะ Queen of Pentacles Nine of Wands นะคะ แล้วก็สามถ้วยอ่ะ โอเคค่ะ ด้วยแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะตัวคุณเองยังคงไม่ได้หลุดพ้นจากความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้านะคะ เหมือนกับว่ายังคงวนเวียนอยู่ในสถานการณ์นี้แบบ third party เนาะเพราะในตรงเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาจะสามารถตัดจบมันได้ไหม แต่ด้วยพลังงานแล้วอ่ะยังคงคงมีแบบ คนสองคน อยู่ เขาเรียกอะไร อยู่กับตัวเขาอยู่กับใจเขาอยู่อ่ะ อืม ที่เขายังไม่ตัดยังไม่ขาดเนาะ ในตรงเนี้ยค่ะ ก็ถือว่าถ้าชาวธาตุน้ำที่มีปัญหามีประเด็นกันอย่างที่มิกาบอกเนอะแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไงแล้ว คู่ของคุณก็ยังเหมือนกับรักๆเลิกๆโกรธโกรธดีๆกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวโกรธกันเดี๋ยวก็คืนดีกันเนาะ อืม มันยังคงวนเวียนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดใจจากเขาได้อะค่ะ ในตรงนี้ยังรักเขาอยู่เนาะ แค่รอเวลารอให้โอกาสเขา รอให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ไหม เขาจะสามารถเคลียร์ตัวเองได้ไหมกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไงแล้ว ใจคุณยังมีเขานะ แค่ความรักมันไปต่อแบบ มันจะสามารถรักให้เหมือนเดิมอะ มันไม่ได้ มันเหมือน มันมีแผลอยู่ในใจแล้วมันรู้สึกว่ามัน ทำให้คุณผิดหวังในเขาว่าทำให้คุณผิดหวังในตัวเขาอะในตรงเนี้ย อืม แต่ณตอนเนี้ยบอกเลยอะค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็ยังคงไม่หลุดพ้นจากความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเนาะ ยังคงจบด้วยสามถ้วยอะค่ะ มันยังคงวนเวียนอยู่กับปัญหานี้อยู่นะ อืม มันเหมือนกับว่า บางทีบางครั้งอะค่ะ เวลาเหตุที่เกิดอะมัน มัน มันง่ายเนาะ แต่เวลาที่จะแก้ปัญหามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึง ในตรงนี้ก็แค่แต่ว่ารอเขาเนาะ ว่าเขาจะสามารถที่จะเคลียร์ตัวเองได้ มากน้อยแค่ไหน อืม ก็บอกเลยค่ะว่ายังคงเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ยังคงมีเรื่องให้เครียด ยังคงมีเรื่องให้ปวดหัวอยู่ ซึ่งตัวชาวธาตุน้ำเองอะค่ะ ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากไปกว่านี้เนาะ อืม ยังไงแล้วคุณยังให้โอกาสเขาอยู่แหละ แม้ปากจะพูดว่า เออ เลิก หรือว่าโกรธ หรือว่าแบบตัดจบอะ แต่สุดท้ายแล้วอะ พอเขา กลับมาง้อกลับมา ขอคืนดีก็ใจอ่อนนะคะ ในตรงนี้เนาะ อืม โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ ที่อยู่ในสถานการณ์ความรักสามเศร้าอะค่ะ ก็ยังคงปวดหัว ยังคงมีเรื่องให้คิดมากคิดเยอะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ อืม เพราะว่ายังไงแล้ว มันเหมือนกับปัญหาเนี้ย มัน มัน มันกำลังถูกแก้ไขแหละ แต่ว่ามันยังไม่สามารถที่จะทำให้มันดีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หรือว่ายังไม่สามารถแก้ไขได้อะค่ะ ชาวธาตุน้ำก็ยังให้โอกาสเขาอยู่อะค่ะ ค่ะ ยังไงแล้ว ยังคงไม่หลุดพ้นจากสถานการณ์ความรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อืม ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ